หาเรื่อง
อืมหาแล้ว
อ้าวแล้วป้าก็ไม่บอกเขา เอาในห้องนี้เลยแล้วกัน
ไปหาซาลาเปาเองตาย อืม
โกรธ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  ใช่แล้วแหละ ใช่ หนุ่มหมัดเมาปะ เออ ติดอันเนี้ย มันเนียบอะไรของมันวะ ฮะหนุ่มหมัดเมา <laughs> มีน้ำชา
อืม
มันหวาน
อืม
มันหวานไหม กินแล้วเมาเลย
อืม
อืม ต้องหั่นยังไงอะแบบ นี่เหรอ ฐานมันอะ นี่เหรอ